สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแจ้ง 10 ข้อต้องรู้สำหรับการลงทะเบียนเกษตรกรรับเงินเยียวยา 15,000 บาทนะคะ จะมีอะไรหรือรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็รับชมและก็รับฟังพร้อมกันเลยนะคะสำหรับธกส.นะคะ เปิดให้เกษตรกรที่ไม่มีบัญชีธกส.ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 15,000 บาท ผ่านเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร .com ในวันที่ 7 ที่ผ่านมานะคะ ก็คือตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไป มีอะไรบ้างนะคะ เราต้องรู้ก่อนการลงทะเบียนเรามา ดูพร้อมกันเลยนะคะ มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบทั้งจากโควิด -19 แล้วก็ภัยแล้งนะคะ โดยธนาคารธกส.เตรียมให้ความช่วยเหลือเงินเยียวยา มี 10 เรื่องที่ต้องรู้สำหรับเกษตรกรก่อนลงทะเบียนในเว็บของเยียวยาเกษตรกรนะคะ ก็มีดังต่อไปนี้ก็คือ 1. มาตรการเยียวยาเงินเกษตรกร 5,000 บาท จะเป็นการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรจากฐานข้อมูลของกรมส่งเสริมการเกษตรและกระทรวงเกษตร และสหกรณ์ราว 10 ล้านคนนะคะ 2. การจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรนั้น ธกส.จะคัดกรองจากข้อมูลผู้ลงทะเบียน เกษตรกรที่ผ่านการตรวจสอบจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 3. หลักเกณฑ์ในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนั้น จะต้องเป็นไปตามคำนิยามเกษตรกร คือบุคคลธรรมดาที่ประกอบอาชีพเกษตรกร และนิติบุคคลที่มีวัตถุประสงค์ในการประกอบอาชีพการเกษตร และได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้กับหน่วยงานที่ขึ้นทะเบียนตามระเบียบนะคะ 4. ส่วนคำนิยามของครัวเรือนก็คือบุคคลเดียวหรือว่าหลายคนที่อาศัยอยู่ในบ้านหรือสถานที่เดียวกัน และจัดหาหรือสิ่งอุปโภคบริโภคอันจำเป็นแก่การครองชีพร่วมกันนะคะ ซึ่งกำหนดให้1ทะเบียนบ้านเป็น1ครัวเรือน 5. มาตรการเยียวยานะคะ ก็คือมาตรการเยียวยาเกษตรกร 5,000 บาทนี้ จะถูกแบ่งจ่ายเป็น รวม 3 เดือนตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคม 63 ในวงเงินงบประมาณจำนวน 150,000 ล้านบาท 6 นะคะ เงินเยียวยาเกษตรกรจะดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง 2 ช่องทาง เกษตรกรมีบัญชีเงินฝากกับธกส.สามารถใช้บัญชีเงินฝากที่มีอยู่ได้ โดยไม่ต้องเปิดบัญชีใหม่ รอรับการโอนเงินตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 63 เป็นต้นไป เกษตรกรที่ไม่มีบัญชีเงินฝากกับธกส.สามารถลงทะเบียนบัญชีเงินฝากที่มีอยู่กับธนาคารใดก็ได้ ผ่านเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร ตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคม 63 เป็นต้นไป 7 นะคะ ข้อสำคัญสำหรับการรับเงินเยียวยาเกษตรกรในครั้งนี้ก็คือ เกษตรกรที่ได้รับเยียวยาเกษตรกร 15,000 บาทนั้น จะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับการรับเงินจากมาตรการเราไม่ทิ้งกัน 8 นะคะ การเปิดอำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกรในเรื่องของการรับเงินเยียวยาทั้ง2ช่องทางนั้น ก็เพื่อเป็นการ เป็นไปตามมาตรการการป้องกันโควิด -19 นะคะ 9. เกษตรกรไม่จำเป็นต้องไปทำธุรกรรมที่สาขาของธนาคาร และไม่จำเป็นต้องมีบัญชีเงินฝากของธกส. 10 นะคะ เกษตรกรยังสามารถนำบัตร ATM ของธกส.ไปกดรับเงินจากตู้ ATM ได้ทุกธนาคาร และสามารถใช้โทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile ถอนเงินที่ตู้ ATM ของธกส.โดยไม่ต้องใช้บัตร ATM ก็สามารถทำได้นะคะ สำหรับเกษตรกรที่ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการลงทะเบียนผ่านการเยียวยาเกษตรกร .com นะคะ หรือคำถามอื่นๆ สามารถติดต่อธนาคารได้ ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 15:30 น.นะคะ ใครอยู่สาขาไหนก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะสำหรับการรับเงินเยียวยา 5,000 บาท รวม 15,000 บาทนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้ง 10 ข้อก่อนที่ต้องรู้นะคะสำหรับเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ